ตายตายตาย
เออตายตายตายเขาบอกตายตายตาย ตายเลยเหรอถึงก็ตายเลยเหรอ
สองสี่
ถึงก็ตายเลยเหรอปกรณ์
ก็ถ้าแพ้ผมก็จ่ายแม็กร้อยหนึ่งอ่ะ
พนันพนันเอ้ยเดิมพันเดิมพัน
สี่เท่า เอาอะไรไปสู้ ห้าสี่
ตรงนี้เอาไว้ทำสวนค่ะ กับคาเฟ่ เอาไปทำคาเฟ่ค่ะซื้อไว้ทำคาเฟ่
ห้าเท่า
ปักรหัสคลิปล่าสุดด้วยนะ
โอ้แรงไปผมไม่ลง
ไหนตีวงให้ดูอีกรอบดิ ทุกคน เอออ่ะอ่ะเออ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 ปอด เดี๋ยว อีบ้าทำไมต้องขับเร็วขนาดนั้นล่ะ
ก็รีบเอาของมาให้ไง
เอาอะไรมาให้ ไหน โอ้โหแล้วนั่งเอาตูดทับเลยนะ ผมจะอ๋อเพิ่งหกโมงเอง
อ้าวนี่มันทุเรียนทอดแพรรี่นี่
ถมเยอะมากเนี่ย ก็ทุกคนลองคิดดูอะบ่อตรงเนี้ยทั้งบ่ออะบ่อเนี้ยบ่อตรงเนี้ยลึกมากเลยนะ เนี่ยตรงเนี้ยเป็นบ่อหมดเลยเป็นบ่อน้ำหมดเลยหายไปได้อะ เฉพาะแค่ตรงเนี้ยใช้ดินประมาณสามร้อยเที่ยว ในการถมเพื่อให้บ่อมันหายไปอะ ถมเยอะ แต่ก็ได้ที่มา ก็ยอมจ่ายไม่เป็นไรเพราะว่าถมแล้วได้ที่มาตรงเนี้ยจะต่อไปจะเป็นที่ที่สวยมาก มันกว้างมากดิฉันจะเอาไว้สำหรับ ทำแบบจะทำคอกม้าแล้วก็ทำเล้าไก่ ดิฉันจะทำเล้าไก่ตรงนี้ แล้วก็ปลูกต้นไม้ รอล้อมรั้วอยู่เนี่ยยังไม่ถึงเวลา นี่ นี่แต่ก่อนเป็นบ่อน้ำหมดเลยตรงเนี้ย บ่อน้ำหมดเลย แล้วก็ แล้วก็เรารู้สึกว่าเรามีบ่อน้ำอยู่แล้วบ่อหนึ่งไง เรามีบ่อน้ำอยู่แล้วบ่อหนึ่ง ก็เลย ก็เลยไม่อยากเอาไว้เอาไว้ก็ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรค่ะบ่อน้ำ ก็เลยให้เขากบ ยอมเสียเงินเพื่อจะได้ที่ดินคืนมา เพื่อจะได้ที่คืนมา นี่เรามีบ่อน้ำอยู่แล้วนี่คือบ่อน้ำของเรา บ่อน้ำอยู่ในตัวบ้าน นี่เรามีบ่อน้ำอยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องมีเพิ่ม นี่บ่อน้ำเรา แต่เอาต้นอันนี้ไว้ มีแต่ต้นไม้สดชื่น มีแต่ต้นไม้เต็มไปหมดเลย เดิน ต้องเดินค่ะ คืนนี้ฝนอาจจะตกอีกนะเนี่ย คืนนี้ฝนอาจจะตกอีกนะคะทุกคน ฝนอาจจะตกอีก นั่น ดูรั้วบ้านดิ รั้วบ้านเท่ากับ กำแพงเมืองจีน รั้วบ้านเท่ากับกำแพงเมืองจีน มีคนบอกว่าเหมือนศูนย์ราชการ มันไม่ใช่ศูนย์ราชการค่ะมันเป็นบ้านส่วนบุคคล มันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลไม่ใช่ศูนย์ราชการจ้า ขำขำ ต้องทำสองรั้วใช่ค่ะแต่ว่ารั้วข้างนอกจะไม่ได้เหมือนรั้วข้างในแล้ว รั้วข้างนอกจะเป็นรั้วทึบค่ะจะไม่ได้มีช่องลมแบบนี้ ดิฉันจะทำเป็นรั้วทึบ เพื่อให้โชว์รั้วอันนี้เพื่อให้อันนี้มันดูเด่น แต่เสาไฟไม่ยอมมาย้ายให้สักทีเลยเนี่ย เสียเงินไปแล้วเนี่ย แล้วก็บอกให้เรารีบไปชำระเงินแล้วเราก็ไปชำระเงินแต่ไม่ยอมมาติดมาทำให้เรา หรือมันต้องรอดำเนินการก่อน เสียตังค์ไปเป็นแสน ไม่ยอมมาทำให้สักที จ่ายตังค์ไปแล้วน่าจะมาทำให้เราได้แล้วงง ใช่ทำเองหมด ทุกคนเหนื่อยมากกับบ้านเนี่ยเป็นอะไรที่ กับทำดิฉันทำอะไรอย่างอื่นดิฉันไม่รู้สึกเหนื่อยเลยนะอันนี้พูดตรงๆ แต่ทำบ้านเนี่ยยอมรับจริงว่า ว่าเหนื่อยจริงเพราะว่ามันใช้เงินเยอะ ทำอย่างอื่นไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่นะ แต่ทำบ้านเนี่ยยอมรับเลยว่า เหนื่อยจริงมีความรู้สึกว่าเหนื่อยว่าเมื่อไหร่มันจะเสร็จ เหนื่อยจริง ทำงานไร้ขายทุเรียนยืนสองชั่วโมงสามชั่วโมง ได้นะไม่เหนื่อยแต่ว่าโอ้โห ทำบ้านเนี่ยเหนื่อยสุดแล้ว ทำบ้านเนี่ยเหนื่อยสุดแล้ว จริง ทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองหมดใช่ค่ะ <laughs> ตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็กเขาบอกว่าบ้านแพรรี่ทำไมยังไม่เสร็จเขาบอก ตั้งงบไว้เท่าไหร่ โคตรน่าอยู่ ไม่วุ่นวายกับใครค่ะ มันไม่วุ่นวายกับใคร มันไม่ได้ติดถนนใหญ่แล้วมันก็ไม่ถึงกับว่าเข้ามาแบบลึก ลึกเกินไม่ถึงกับกันดาร <laughs> กำลังดีกำลังดีค่ะ น้ำไฟก็สะดวก ได้เหงื่อยางคนเสื้อแดงอ่ะ หืม ได้เหงื่อแล้วเหรอ อ่ะแล้วรถสีน้ำเงินของใครอ่ะ อะไรไอ้ปื๊ดอ่ะ
คือเดี๋ยวของไปเก็บ ใครใครไปเอาน้
อ๋อไอ้ปื๊ดมา
เดี๋ยวมาสักหนึ่งมา
สู้ๆค่ะคุณแพรรี่ใช่ค่ะ แปดแปดหรือจะสู้ศูนย์ศูนย์คืออะไรครับแปดแปดศูนย์ศูนย์ไม่เข้าใจ อะไรคือแปดแปดหรือจะสู้ศูนย์ศูนย์
เฮ้ยนิดเดียว
ล้อมันยกล้อยก
เฮ้ยเฮ้ย
ขี่มันดีดี มันไม่ใช่
เอาแล้ว
มอเตอร์ไซค์จะไปบิดเลยทำไม
ทำไมล่ะ
ไหนตีวงให้ดูอีกรอบดิ ทุกคน เอออ่ะอ่ะเออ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  พี่อย่าถาม มีคนถามดิฉันทุกวันเลยว่าดูฮวงจุ้ยหรือเปล่าอย่าถามเลยค่ะ ถ้าเป็น เอฟ ซี กันต้องรู้จักดิฉันดีนะคะ ถ้าถามว่าดูฮวงจุ้ยหรือเปล่าแสดงว่าไม่รู้จักดิฉันนะ ถ้ารู้จักแพรรี่จะไม่มีคำถามนี้ <laughs> ดูฮวงจุ้ยไหมดูอะไรไหม แสดงว่าไม่ได้เป็น เอฟ ซี กันจริงนะถ้าเป็น เอฟ ซี กันจริง จะต้องไม่ถามคำถามนี้ แสดงว่าไม่รู้จักเรา <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร วันนี้วีนไปเยอะแล้วขี้เกียจวีนแล้ว วันนี้วีนไปแล้วช่วงบ่ายหมดหมดโควต้าวีนละ วีนได้วันละหนึ่งครั้งค่ะอย่าวีนบ่อย มีโควต้าให้วีนได้วันละหนึ่งครั้งแค่นั้นพอ ไม่วีนละขี้เกียจ สวัสดีทุกคนนะคะ สองพันสาม ฝากติดตามช่องนี้ด้วยเด้อ ล้างรองเท้าก่อนดินมันฟู ดินมันถมใหม่ไงแล้วมันเวลาฝนตกแล้วมันฟูดินมันถมใหม่ ดินมันถมใหม่ ดินมันถมใหม่ ทำตามใจคนจ่าย ไม่ได้สร้างทีเดียวทุกคนสร้างมาสามปีแล้ว บ้านอ่ะเพิ่งสร้างปีนี้จริงแต่ว่าที่เอยอะไรเอยกำแพงอ่ะทำมาสามปีแล้วค่ะค่อยๆทำมันค่อยๆทำมันก็เลยไม่ได้มันก็เลยไม่ได้หนักมากเหนื่อยไหมเหนื่อยแหละถ้าสร้างบ้านแต่มันก็ มันไม่หนักมากเพราะว่ามันไม่ได้ทำทีเดียวอันนี้ใช้เวลาในการ ค่อยๆทำค่อยซื้อที่มา แล้วก็ถมดินถมดินเสร็จแล้วก็ถมดินปีหนึ่ง อีกปีหนึ่งก็ทำกำแพง ทำกำแพงแล้วก็อีกปีหนึ่งก็ค่อยสร้างบ้าน สามปีแล้ว แต่ปีหน้าต้องเสร็จแล้วปีหน้าดิฉันต้องได้อยู่บ้านหลังนี้ค่ะ ปีหน้าดิฉันต้องได้อยู่บ้านหลังนี้ เพราะว่า ใช้เวลาในการสร้างก็ บ้านจริงๆสร้างไม่นานนะอันนี้เพิ่งสร้างได้แค่สร้างตั้งแต่มีนามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาเจ็ดเดือนเอง เจ็ดเดือนเองบ้านเนี่ยเจ็ดเดือนได้ขนาดนี้ ถือว่าเร็วนะเจ็ดเดือนเองบ้าน บ้านเขาสร้าง จ่ายค่าช่างอะนะ
หัวใจเต้นบอเปลี่ยนจังหวะเลย
เนี่ย เวลาเราอยู่ข้างบนเราก็เห็นหมด ไอ้เปิ้ลมึงจะสู้เขาได้เหรอ
ไม่ได้ เอา เอา
ปื๊ดสู้ไม่ได้สักลูกเออปื๊ดเลยปื๊ด เขามาจากบุรีรัมย์นะนะปื๊ดอ่ะ สู้บุรีรัมย์ไม่ได้ไอ้ปื๊ดเออ สู้เด็กโรงเรียนหนองคายสู้เด็กโรงเรียนบุรีรัมย์ไม่ได้
เอา
เออ เออเอา
เอา
มาเบิกเว้ย
มาจากบุรีรัมย์ แม่ยายแซว ข้างบนมีข้างบนมีห้องนอนเดียวเองหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องทำงานแล้วก็สองห้องน้ำค่ะ ห้องไม่เยอะ ห้องไม่เยอะค่ะ ห้องไม่เยอะ นี่ห้องทำงานเนี่ย คุณครูพละแพ้ไม่ได้ น้ำเต็มเลยน้ำเต็มบ่อเลย น้ำเต็มบ่อเลย เนี่ยตอนเย็นเราก็มานั่งอยู่ตรงนี้ถ้าดิฉันมาอยู่ดิฉันก็จะมานั่งตรงนี้ มานั่งตรงนี้แล้วก็นู่นมองไปตรงโน้น สบายใจ ไม่วุ่นวายกับใคร วิวห้องทำงานค่ะนี่เป็นวิวห้องทำงานทั้งหมดเลย ก็จะเห็นต้นไม้หมดเลย เห็นรอบเลย เห็นสวนยาง เห็นต้นไม้สองต้นนี้ที่เราซื้อมา นี่มี มีอันนี้หมดมีวิวหมดเลยทุกทุกมุม ทุกมุมของบ้านมีวิวหมด อันนี้ก็เป็นอีกวิวหนึ่งวิวแบบใหญ่ๆเลย หน้าต่างแบบใหญ่ๆเลยเอาไว้ดูภูเขา เอาไว้ดูภูเขาค่ะดิฉันชอบภูเขา ดิฉันชอบภูเขาชอบสีเขียว เกิดวันพุธค่ะก็เลยชอบสีเขียว ชอบสีเขียว ไป บ้านที่จันทร์ใช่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 บ้านที่จันทร์ เห็นหมดนี่วิวอันนี้ก็หน้าต่างจากห้อง จากห้องแต่งตัวเนี่ยเห็นชัดเลย เห็นหมดอะอยู่ห้องแต่งตัวก็เห็น เห็นหมด เห็นหมดจ้ะ อยู่จากห้องน้ำก็เห็น นี่ห้องน้ำ ตรงนี้จะเป็นอ่าง อ่างอาบน้ำ
แกพี่ตาหน่อยพี่ตาไม่ตีหรอก
คนออกไปก็ได้นะ
แต่
เห็นหมดทุกมุมแหละถ้าใครมาใครมาใครไป
ถ้าจะบอกแกต้องเสิร์ฟไกลถ้าไม่อยากให้เขาแบบตีใส่แก เออถ้าแกเล่นกับพวกที่กล้าอะไรเงี้ย มันจะได้โต้นาน
เออถ้าแกอันนี้แกอันนั้นนะ แกอันนี้อันโน้น
มาแม็กเดี๋ยวมา เฮ้ย
อ่าอ่าอ่าตีใส่เหรอ เดี๋ยวข้างบนมันมีก้อนอิฐอยู่นะไม่รู้เหรอ
ออกว่ะอุ้ยออก
ตีไงไม่ถึงอ่ะ
จะโดนเดี๋ยวโดน จะโดนคดีป่ะมา
โอ้ดูแม่ดิฉันเดินเก่งไหมล่ะ
เอา
ทุกคนรู้ไหมว่าดิฉันเดินเก่งเหมือนใครโนน เนี่ยเห็นหรือยัง <laughs> รู้หรือยังว่าดิฉันเดินเก่งเหมือนใครนน อย่าคิดว่าที่สามไร่จะทำให้ดิฉันเหนื่อยได้ รั้วหน้าบ้านจะอยู่ตรงที่แม่เดินนั่นค่ะ รั้วหน้าบ้านทำทีหลังเลยค่ะ
เอาออกเกมไป
รั้วหน้าบ้านทำทีหลังเลย
ไป
ขโมยไม่เล่นเนาะ
ไม่เล่น
โอ้ยแนวอ่ะ
อะไรนะพูดอะไรนะ
อ่อนแอว่ะ เปล่าเปล่า
เดี๋ยวก็ได้กลับบุรีรัมย์ไม่รอดหรอก
โอ้ยแนวอ่ะ ไหวเปล่ามีแรงป่ะน่ะ เห็นบอกว่าเดินทั้งวันเนี่ยเดินได้ไกลๆหน่อยวะสักหนึ่งแมตช์ ขอยืมหน่อยพี่จ๋า
อย่าไปขี่เยอะน้ำมันมันจะหมด
เอาอันนี้เติมน้ำมันเหรอ
ไฟไฟไฟ ไฟฟ้า
อืม
เอาฝากลงแป๊บ น้ำมันหมดไหม น้ำมันหมด
โอ้โหน้ำเหงื่อ
ให้กินมึงเอายายแอดกลับไปด้วยนะมึง
เออท่าไหนมึง
แย่ตีปื๊ดเปล่า
ไหน
คนเนี่ย
ไปทำอะไร
ตีปื๊ด
ไอ้เฟิร์สมึงตีดีๆอะ โอ้ยมึงตีกันซะเลย
มือตื้อ มือตื้อเลยค่ะขออนุญาตไปจากตรงนี้ก่อนนะ
ผ่านไงอย่างนั้นแหละที่จับ
นี่ค่ะวิวหน้าบ้าน วิวหน้าบ้าน แต่ตอนนี้หน้าบ้านเท่ากับเป็นที่เก็บของไปก่อน เก็บของช่างไปก่อนอันนี้วิวหน้าบ้านค่ะอันเนี้ยหน้าบ้านอันเนี้ยวิวหน้าบ้านหน้าบ้านหันไปทางทิศตะวันออก หันไปทางทิศนี้ค่ะ วิวหน้าบ้านมีต้นไม้สามต้นก็สวยแล้วหน้าบ้านดิฉัน แค่มีต้นไม้สามต้นก็สวยแล้ว
สวัสดี สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็จะพามาดูบ้านนะครับ บ้านที่
อืมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออ
ผมจะมาอยู่ในอนาคต
<laughs> ประกรณ์สีไม่ค่อยจะตื่น เปิดไฟฉาย นี่ค่ะ เออ อืม ถ้าใครจะมาหาก็ต้องรอนะ จะนั่งรอที่ห้องตรงนี้ถ้าใครมาหานะคะดิฉันจะต้องนั่งรอที่ห้องตรงนี้ จะต้องนั่งรอที่ห้องตรงนี้ค่ะ เพราะว่าห้องตรงนี้ จะเป็นห้องรับแขก ห้องรับแขกก็วิวสวยนะคะชั้นหนึ่งชั้นสองสวยเหมือนกันแต่จะสวยคนละแบบ ชั้นสองมันจะแบบมุมแบบกว้างกว่า มุมสูง อันนี้จะเป็นมุมข้างล่าง ก็สวยเหมือนกัน ก็สวยเหมือนกันค่ะ มุมข้างล่าง เหลืองานฉาบอย่างเดียวเนี่ยเขาเตรียมนั่งร้านแล้วเห็นไหมทุกคน เตรียมนั่งร้านแล้วค่ะเดี๋ยวก็ฉาบแล้วเอาปูนมาไว้ตรงนี้แหละ ฉาบปุ๊บก็ งานก็เร็วแล้ว ฉาบฉาบฉาบ งานก่อสำเร็จหมดแล้ว นี่เขาตีไว้แล้วเนี่ย งานก่อสำเร็จหมดแล้วจ้า เหลือแค่งานฉาบเท่านั้น ฝนไม่ตกค่ะที่บ้านฝนไม่ตก อันนี้เป็นครัว ครัวครัวครัวมีคนบอกว่าพาทัวร์โรงเรียนเหรอใช่ค่ะ โรงเรียน โรงเรียนประจำ โอ้อยู่คนละที่เจ๊จ้อเขาอยู่เจ๊จ้ออยู่นครสวรรค์ค่ะ เจ๊จ้อเขาอยู่นครสวรรค์ดิฉันอยู่ จันทบุรีอยู่คนละที่กันเลย ใช่ห้องทานข้าวค่ะตรงนี้ห้องทานข้าว นี่ครัวแล้วก็เป็นดิฉันขอที่เยอะๆเพราะว่าอยากมีโต๊ะกินข้าวที่มันกว้างๆหน่อยนั่งได้หลายๆคน นี่นั่งกินข้าวดูทีวีตรงนี้ ผู้รับเหมาชุดไหนครับงานดีมากขอบคุณค่ะวันลบอาร์คิเทคนะคะ ดิฉันสร้างบ้านกับ
อันนี้ก็มาทำอะไรกันนะ
ฮะ
อันนี้ก็มาทำป่ะ
ไม่น่ามามั้ง เขารอฉาบ
เออก็รอฉาบ
เขารอฉาบ ใช่แต่แต่แต่ละที่อ่ะบางคนน่ะสนใจแค่แบบทรงบ้านอย่างเดียวไม่สนไม่ไม่สนใจพื้นที่ใช้สอย แล้วพอเวลาสร้างมาแล้วแคบคุณก็ต้องไปต่อเติมอีกหลายบ้านน่ะต้องไปต่อเติมครัวข้างนอก ห้องนั่งเล่นใช้งานได้ไม่จริงแคบ มันก็ถ้าคุณจะเอา เอาห้องอ่ะคุณก็ต้อง ให้พื้นที่ใช้สอยให้มันแบบ ให้มันแบบอันนี้ อ่าไปไหนล่ะ
กลับหมดแล้ว
ฮะ
กลับ
อ่าแล้วมันเอารถกลับไปได้ไงอ่ะ รถ
ประกอบมันขี่ไปเที่ยวเนี่ย
รถไฟฟ้า
ฮะ
ก็พี่ฟอร์ขี่กลับ
เฮ้ยแล้วเราล่ะ
เดี๋ยวก็มา ไอ้ตามก็มาจักรยานมัน
อ๋อเหรอ
มากันแล้วน่ะ
มันไปเอาอะไรเปล่ามันจะกลับได้ยังไง
แล้วก็ต้องขี่มา
กลับได้แล้วเราจะกลับยังไงไม่ได้ดิ
ไหนปอดอ่ะ
กำลังขี่ตามมา
ไปบ้านแล้วเขาให้การเดินกลับ
มันจะโดนด่าสิ
แหงแหง
ถ้าให้เราโดนเดินกลับมันก็โดนด่าดิ
<laughs> ชาแล้วนุ่นเลย ถ้าไม่บอกนี่กลับจริงๆนะเมื่อกี้
เดี๋ยวพาพาคันนี้ไปขี่เล่นแถวตรงข้ามทะเลหน่อย
กลับบ้าน
ครับละเดี๋ยวพาคันนี้ขี่เล่นแถวตรงข้ามทะเลหน่อย
ไป
ปัก มา
ช่วยแม่เก็บอันนี้ก่อนช่วยเก็บของเก็บอะไรก่อน
เล่นอยู่เลย
เอามาอีกเกมนึงโอเค
นี่กูจะแกล้งหยอดแพ้ปื๊ดเพื่อตีพลาด
เอาไปพอลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้มากันใหม่
จบเลย
เอาช้ามาเก็บไปนี่แม่ เอาไปใส่
เฮ้ยเก็บไม้แบบ
เอาเหล็กมาคืนครับเอาเหล็กมาคืนเขาก่อน
เออคือเขาเลยเขามีแผ่นนั่งร้าน
เดี๋ยวเขาจะไปกินหมูกระทะกันบ้างทุกคน หมูกระทุกระทะ หมูกระทะกระทุ
ยังไม่ได้เอามา ไงรู้จะมีแต่
รถมารับแล้ว
ถ้าใส่ได้สั่งไปแล้วดู
อ๋ออันนั้นเป็นแขนสั้นป้าหรือแขนยาวแขนยาว
เสื้อสวย
อ้าวเหรอ
ชอบพูม่าสีขาวนั้นอ่ะสวย
แกต้องจัดแล้วแม็กสักตัวหนึ่ง มีแต่ไซส์ที่เจแม็กก็ใส่ไม่ได้
เดี๋ยวก็กลับไปกันสองคนเลย
เอามานี่
ติดมา เอาอีกอันหนึ่งยกให้หน่อย ไปไหน มาขึ้นมา
เดี๋ยวเข้าสู่โหมดอันนี้ก่อน
มันขับได้ไหมเหรอ มันขับได้เราไม่ได้ขี่รถยนต์
อย่ารู้มาก
ดูสิ
<laughs> ฟอร์ดไม่ลง
อ๋อต้องลงก่อนนะแม่ไม่รู้เดี๋ย
เอาไป
อะไร
ไอ้นั่นน่ะ ใส่เออเอามา
ไม่ต้องมานี่ละ
ไป
เอาเร็วๆ
อะไรอ่ะเดี๋ยว
ขึ้นมา
<laughs> ไปทางนี้ไปทางนู้นตรงนั้นมันมีขยะ ไปทุกคนหลังจากออกกำลังกายเสร็จนะคะกลับบ้านจ้ะ พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ มืดแล้วไอ้แม็กมึงไป
มาแม่ขึ้นมา
โห
โอ้ยไม่ได้
หงายอ่ะ
คนเดียวก็จะพังแล้วแล้วเขาจะนั่งยังไงอ่ะ
ได้
ได้
ได้ยังไงอ่ะตาดูดิเธอได้ยังไงอ่ะ
ได้นั่นแหละ
มาขึ้นมาขึ้นมา
เออเออ
รับน้ำหนักตั้งเป็นสองร้อยเธอ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
แม่บอกว่าอะไรนะ
เธอสองคนสองร้อยเปล่าอ่ะ
แม่บอกว่าน้ำหนักสองร้อย
เออ
อ้าวเกินเปล่าวะ
แล้วการหมุน
อีบ้า
คนเดียวอยู่
เกินหรือเปล่าวะเดี๋ยวมึงโดน
ตอนได้
อ้าว
อี
อยู่
ไปยัง
ฟอร์ดอีบ้า
เฮ้ยรถไม่ไปเหรอ
เออ
เอารถไม่ไปจริง
ไปดีๆขับดีๆ โอ๊ย โอ๊ยบอดีๆนะ ไม่เอานะอย่าเล่นแข็งมันไม่มี
ไม่เล่นแล้ว
safety belt อะไรนะ ไม่มีอุปกรณ์
อะไร
safety
อะไรชนหลัง เฮ้ย
อะไรนะ
อะไรชนหลัง
หำฉันไง
เอ้ย มันแบบนุ่มๆอ่ะ ไม่ชิน
เหรอ
เดี๋ยวเขาดบนะ
โอเคโอเค
เจ๊หน่อยอ่ะ
มองทางสิ มองทางเออไป เราสวนยางสวนยาง มองทางมองทาง เฮ้ย มองทางก่อนทางนู้นนะ ไอ้บ้าไอ้ทางอะไร